การผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับดอนชัยทาธิ ให้คะแนน3ท่านพงษ์พัฒน์ว่องไวอารันนุชกลางและธงชัยทองเสวกนะครับสำหรับคะแนนคู่ที่ผ่านมาก็เอกฉันท์ทั้ง3เสียงนะครับ48-49 จากธงชัยทองเสวกธีรวุฒิศรีละครและอารันนุชกลางครับ
ครับยกแรก เริ่มต้นขึ้นเลยครับ มหาสมุทรนี่นักชกวัย 22 ปีนะครับจากจังหวัดบุรีรัมย์ ก็ฟอร์มหลังเนี่ยมีเสมอชูทรัพย์ส.สละชีพครับที่เวทีมวยราชดำเนิน ไปแพ้น็อกให้กับทางด้านรักเอราวัณครับ แล้วก็มาแพ้ TKO ให้กับทางด้านเพชรสังวานส.สมานกาเมนครับที่วิกหมอชิด วันนี้เจอหมัดเข้าไปครับขณะที่ขุนสยามครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งขึ้นลูกใหม่นะครับ18 ปีจากจังหวัดสกลนคร รูปร่างดีครับสูงยาวเข่าโหดครับคนนี้ ฟอร์มหลังเนี่ยมีแพ้น็อกโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์ครับที่นี่นะครับที่เวทีมวยรังสิตวันนั้นนี่เจอเข่า ก่อนจะมาแจ้งเกิดได้ด้วยการชนะคะแนนขุนศึก เพชรยินดีนะครับ แล้วก็ล่าสุดครับชนะคะแนนเพชรเจ้าพญาสจ.เปียอุทัยมาที่เวทีมวยรังสิตแห่งนี้ครับถือว่าเป็นเจ้าแห่งเวทีมวยรังสิตเหมือนกันครับ ส่วนมุมแดงนี่ก็มาบ่อยนะครับสมัยก่อนนี่ก็มาต่อยที่นี่บ่อยครั้งครับ
เอาละครับคู่นี้นี่ถือว่าถูกคู่นะครับเก๋าเกมกระดูกมวยการผ่านมวยอยู่กับมหาสมุทรนะครับแต่ขุนสยามระยะหลังฟอร์มก็แรงขึ้นมานะครับรูปร่างช่วงชกก็ถือว่าใกล้เคียงกันด้วยมาดูนะครับเก๋ากับสดนะครับวันนี้โคจรมาชกกันเป็นคู่เอกนำรายการศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดนะครับเวทีมวยรังสิต
เอาครับแหมจังหวะเปิดเกมครับ ดูขุนสยามนี่ต่อยหมัดก่อนเลยครับ มหาสมุทรนี่เก๋าเกมครับอย่างที่ บางเรียนไปครับนี่คืออดีตแชมป์มวยรอบนะครับ ถือว่ามีชื่อเลยทีเดียว หลังๆนี่อาจจะผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แต่วันนี้ครับก็ไม่ใช่งานง่ายสำหรับรุ่นน้องแน่นอน นี่ครับแหมแลกแข่งกัน ดูมหาสมุทรนี่ก็ค่อยๆขยับเดินเข้าหาเลยครับไฟนี้
ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจด้วยนะครับปกติชกในเกมตั้งรับนะครับมหาสมุทร มาดูว่าขุนสยามนั้น จังหวะขวางจังหวะแทงนะทำได้ดีนะครับและระยะหลังฟอร์มการชกก็สดออกได้หนักทุกดอกนะครับมาดูครับวันนี้มาเจอกับรุ่นพี่นักมวยถือว่าเก๋าเกมเลยนะครับอย่างมหาสมุทรแล้วก็เดินขู่ด้วยครับขู่รุ่นน้องค่อยๆขยับไปเรื่อยโดนแข้งขวาเข้าไปครับ
มีศาสตร์สกัดเอาไว้เลยนะครับแข้งขวาดอกนี้ ค่อยๆขยับเดินเข้ามาครับ มหาสมุทร ดูใจแล้วเนี่ยน่าจะเดินขู่รุ่นน้องก่อนเลยครับแต่ว่าดูว่าขุนสยามเนี่ยก็ ยังคงตั้งรับแบบตั้งใจครับมีสมาธิในการชก นี่ครับมหาสมุทรครับแม่โดน ตัดล่างไปทีนึง แต่ยังโยกหาจังหวะอยู่ครับ หมดครับ ก็ไปปล้ำอยู่สิกมาวินนะฮะก็มีคู่ปล้ำมากมายครับที่เป็นมวยเข่า
มาตามกันต่อในยกที่2นะครับ มหาสมุทรนะครับเจอกับขุนสยามวันนี้มหาสมุทรนี่ ถือว่าข้ามวิกมานะครับมาเจอกับขุนสยามที่นักชกรุ่นน้องฟอร์มระยะหลังก็ถือว่าสดจากไร่เหมือนกันนะครับมหาสมุทรได้เก๋าเอาเดินขยับขู่รุ่นน้องเลยนะครับเดินมาตั้งแต่ยกแรกครับ
เนี่ยถือว่าเป็นมวยที่ทรงเดียวกันเลยครับ ประเภทสูงยาวเข่าดี มีวินาทีทองครับ แต่ว่าวันนี้ครับ วินาทีทองตรงนั้นครับจะตกเป็นของใคร นี่ครับขุนสยาม ค่อยๆเดินเกมครับดูรูปร่างเนี่ยจะหนาขึ้นนะครับดูมีมัดกล้ามขึ้น ก็เริ่มที่จะโตเติบโตเต็มวัยครับ เมื่อปีก่อนๆนี่ก็ยังผอมๆอยู่ครับ แต่ว่าปีนี้นี่เริ่มมีมัดกล้ามขึ้นมาแล้ว เอาละครับแม่ฮุกซ้ายไปนี่มหาสมุทรนี่ยิ้มเลยครับ ยังเข้าไม่ติดเหมือนกัน
อาศัยลูกเก่าเลยครับค่อยๆขยับเข้าไปขู่รุ่นน้องไปก่อน รุ่นน้องก็ดูว่าไม่ตกใจแล้วครับมีโต้ทุกดอกเหมือนกัน ขยับเข้าไปเตะล่างนะครับเอามาดูว่าขุนสยามเองก็จะตั้งรับเยอะไม่ได้นะครับรุ่นน้องก็ต้องขยันโต้ด้วย ดูนะครับว่าจะทำได้อย่าง แผนที่วางเอาไว้หรือเปล่านะครับ
ครับก็เริ่มที่จะโดนอาวุธของมหาสมุทรเข้าไปบ้างแล้วนะครับขุนสยาม ดูจะไปพัฒนาในเรื่องของการออกแข้งที่รวดเร็วด้วยครับ มหาสมุทรนี่ขอแค่ร่างกายครับ มาเต็มร้อยเนี่ยเชื่อได้ว่าต้องเป็นเกมยากของรุ่นน้องแน่นอน นี่ครับดูมหาสมุทรค่อยๆคืบคลานเข้าไปครับขยับเข้าไป ขุนสยามก็เนี่ยดูมีความเร็วความคล่องเลยครับอาวุธ
ดูว่าไม่ตกใจไม่รีบร้อนนะครับ มหาสมุทรนี่ลูกอันตรายก็อยู่ๆก็กระโดดสับศอกเข้าไปดื้อๆนี่แหละครับ มันมีให้เห็นมาหลายครั้งแล้วนะครับสำหรับมหาสมุทรสองยกนี่ก็ดูชั้นดูเชิงกันก่อนเชื่อว่ายกหน้าเกมน่าจะเปิดเต็มตัวด้วยกันทั้งคู่นะครับ ขุนสยามหมัดหน้าคอยแย่เอาไว้ มหาสมุทรเริ่มจะคึกคักเริ่มจะเดินเร็วขึ้นนะครับค่อยๆขยับเข้าไป ขุนสยามก็มีเขี่ยล่างทำลายจังหวะเอาไว้แล้วก็สายหน้านะครับนี่นะครับโอ้โหดูจังหวะบวกกันครับ
แม่ศอกนี่น่ากลัวเลยครับน่าสนใจเลยครับจังหวะแลกอาวุธของทั้งคู่ ขุนสยาม ตั้งเกมของเองต่อครับมหาสมุทรนี่ก็ ดูช้ากว่าเล็กน้อยครับแต่ว่ามีความมุ่งมั่นครับไฟนี้ ดูเนื้อตัวดูร่างกายเนี่ยโอ้โหมาเต็มร้อยเหมือนกันนะครับเอาครับแม่เข้าไปเนี่ยเจอเตะขวาแต่โอ้ยแม่เจอเข้า ก่อนที่จะออกมาทำการแข่งขันกัน เดินทางมาถึงยกที่3แล้วนะครับ กับคู่เอกนำรายการในศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือด ก็เช็คฟันยางเช็คความเรียบร้อยครับ ดูว่าพร้อมแล้วก็ เริ่มครับยก3
เอาละครับยังคงเดินขยับเข้าหาเหมือนเดิมนะครับมหาสมุทรขุนสยามรุ่นน้องนิ่งไม่ตกใจนะครับเขี่ยล่างหมัดหน้าแย่ไว้ดูวงในเอาวงในนี่ถือว่าเป็นทีเด็ดของขุนสยามเลยนะครับมหาสมุทรโดนล็อกเอาไว้ดูจังหวะการล็อกของขุนสยามนะครับแต่ก็ยังตีไม่ได้ กรรมการดอนชัยต้องแยกออกมาก่อนนะครับมาเริ่มกันใหม่กลางเวทีครับ
โอ้เริ่มใช้แผนปฏิบัติการครับ เกาะวงในแล้วครับแม่ดูจังหวะจับนี่น่ากลัวเลยครับ
โอ้โห แทงคืนเลยอะ
แม่ดูแข้งขวาของมหาสมุทรครับก็มาเหมือนกันครับอาวุธ โดนเตะตัดล่างไปแม่มีสะดุ้งไม่ได้นะครับมหาสมุทร วงในลัดมาครับไล่แขนดูครับแม่จังหวะ
ไอ้
ชิงจังหวะกันวงในครับ
พยม แต่วงในก็ยังไม่ถนัดครับกรรมการดอนชัยต้องดึงออกมาครับกลางเวทีขุนสยามขยับ มหาสมุทรก็เดินครับไม่ยอมยกแข้งยกขายังไม่มียกอีกทีเตะขวาไปก่อนบังได้ทันมหาสมุทรจิ้มซ้ายแหมโดนขวาคืนเลยครับคิดช้าทำช้าขุนสยามบอกอย่าช้าครับเอาขวางหน้าโอ้โหย้ายขวางลี
เอาเลยครับก็โต้คืนทันควันเหมือนกันเลยครับขุนสยามวงในนี่ดูว่าขุนสยามได้เปรียบนะครับอยู่ที่การยืนระยะเลยนะครับถ้าแลกกันแบบนี้นะครับ
ไอ้ โอ้จิกด้วย ตีจิกเอาดิเอาจิกมาจิกกลับ
สงครามเข่าเอาโอ้โหทั้งศอกด้วยนะครับมีศอกสลับด้วยครับ
เอา
โอ้นี่แหละครับแม่สิ่งที่แฟนมวยอยากเห็นครับ
โอ้โห
การต่อสู้กันวงในครับของมวยที่ถนัดในเรื่องของเข่า เอาละครับแม่หลังจากที่ให้รุ่นน้องเนี่ยท้าทายไปหลายดอกครับตอนนี้ มหาสมุทรครับเริ่มที่จะมุ่งมั่นเอาคืนบ้างเหมือนกัน เอาครับขยับเข้ามาขุนสยามหลอกแล้วเตะล่าง โอ้ดูมหาสมุทรครับแต่คิดเยอะไปหรือเปล่าครับไฟนี้ นี่ฮะดูขุนสยามนี่จะมีความคล่องแคล่วครับวงนอกเอาครับวงในเห็นแล้วคีบมาคีบมาขยมขยม แต่ว่ายังไม่มีจังหวะตี
จังหวะนี้มหาสมุทรพยายามแก้ด้วยลูกขวางครับกรรมการดูแล้วมันทำอะไรกันไม่ได้จริงๆครับต้องดึงออกมากลางเวทีลุยกันใหม่ หมุนวนกันไปมหาสมุทรแย่หมัดหน้ามาซ้ายทำทางคำเป้าโยกแข้งขวาคุณสยามบอกรู้ทันนะเดี๋ยวฉันบ้างเดี๋ยวฉันบ้างนี่ไงเอาเข้าเอาหมัดสวนขึ้นไปไม่ยอมครับแม่พอเจ็บปุ๊บเอาคืนทันที
เอาละครับขุนสยามก็เริ่มจะขวางจะแทงได้เหมือนกันโอ้โหมหาสมุทรเดินก็จริงนะครับ แต่ว่าก็ยังทำอะไรได้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับมีโต้ตลอดนะครับขุนสยามโอ้แทงลูกนี้สวยครับเอามาดูกันนะครับจังหวะการปล้ำใน ล็อกตี โอ้ดูว่ามหาสมุทรเองก็พยายามจะขวางจะแทงสู้เหมือนกัน
โอ้จังหวะเข่าเนี่ยถือว่าไม่เป็นรองกันนะครับ แต่ว่าจังหวะพัวพันล็อกกันไปล็อกกัน เอาครับกลับมาบู๊กันต่อนะครับ กับคู่เอกนำรายการครับเดินทางมาถึงยก4แล้ว กรรมการก็เคลียร์นะครับ ยกที่ผ่านมาเนี่ยมีแถมกันเล็กน้อยครับแหมขอกันกินมากกว่านี้เอาครับลุยกันต่อเลยยก4
ดูว่าไม่ถอยแล้วนะครับขุนสยามค่อยๆขยับเข้าหาบ้างนะครับโอ้มาแล้วครับมหาสมุทรแข้งขวาสวยๆเบียดเข้าไปมีหมัดนำไปก่อนด้วยนะครับขุนสยาม มหาสมุทรพยายามจะขวางจะตั้งโอ้โดนศอกเข้าไปเบียดอาศัยความเก่านะครับไม่ปะทะด้วยตรงๆแล้วนะครับวงใน นี่นะครับแข้งขวามหาสมุทรก็มีศอกสลับ โอ้ย
โอ้ย
โดนตวัดก้านคอโอ้เดี๋ยวบวกหมัดทันทีครับ
เอาโอ้โหเอาคืนดิ ไม่ยอมหรอกอุ้ย
โอ้นี่ครับต่างคนต่างไม่ยอมกันนะครับ คนหนึ่งมีก้านคออีกคนหนึ่งก็มีหมัดครับเอาแล้วครับ
เอาสิ
ยกนี้ถึงจุดเดือดแน่นอนครับแฟนมวยครับนี่ครับขวาอีกทีหนึ่ง
แข้งขวาแทงสวนเอาเบิ้ลแข้งอีกที
โอ้โหเอาแล้วครับขวาเจอขวาครับเข่าเจอเข่ามีถีบด้วยครับแหมถือว่าออกอาวุธได้ดีจริงๆครับตอนนี้
ทีโคม โอ้ ครบเครื่อง มีครบหมดแล้วครับตอนนี้ครับเหลือเพียงแตกกับนับน็อกเท่านั้นแหละครับเอาเดี๋ยวดูจะมีหรือเปล่าครับยกนี้นี่เข้มข้นดีเหลือเกินครับคู่เอกศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดนัดกลับมาแล้วเอาแต่แล้วครับคาขุนสยามขวางหน้าแม่จะหาจังหวะเอาคืนแต่ว่ามันไม่ได้ครับ
สถานการณ์นี่กลับมาใกล้เคียงกันอีกแล้วนะครับเดินช้าก็จะโดนแข้งขวาแบบนี้แหละครับโอ้โหมหาสมุทร ยกนี้มาชกในเกมตั้งรับก็ทำผลงานได้ดีนะครับโดยเฉพาะแข้งขวาที่เข้าเนื้อเน้นๆโอ้โหแต่ว่าโดนทิ่มหมัดเข้าไปแล้วก็จับปล้ำในตีเอาพยายามล็อกเอาไว้นะครับโอ้โห เกมการชกถือว่าเร้าใจจริงๆครับ
โอ้นี่แหละครับแหมถือว่าเปิดหัวศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดได้อย่างสุดยอดเลยครับคู่นี้ ขยับเดินต่อครับขุนสยาม มีสมาธิกับเกมการชกครับ แต่ดูว่า เดินเข้าไปแล้วเนี่ยทางด้านมหาสมุทรครับ เรียกว่าวางกับดักเอาไว้ครับเดินเข้ามาแล้วนี่ครับแหมต้องมีลูกแบบนี้ครับ
โอ้โหโยอ้าวศอกไปอีก
เข่าไปอีกทีครับขุนสยามโอ้มหาสมุทรแหมลูกนี้นี่แก้คืนไม่ได้เหมือนกัน
โอ้โห แม่ถ้าเป็นพ่อค้าไม่ได้นะเจ๊งนะเพราะว่าแถมแหลกเลยออกทีเดียวนี่แถมเป็นชุดเลยบางที
โอ้โหใกล้เคียงกันจริงๆแล้วครับคู่นี้แพ้ชนะไม่รู้นะครับแต่ดูสถานการณ์แล้วน่าจะถึงชิงดำแน่แหละครับมหาสมุทรมีแข้งนะครับคอยสกัดเอาไว้ชกตั้งรับขุนสยามค่อยๆขยับเข้าไปโอ้มาดูวงในนี่นะครับเบียดกันโอ้ในนี่ถือว่าไม่มีใครยอมใครแล้วนะครับมาถึงตอนนี้
โอ้เอาแล้วครับ
ใกล้เคียงกันจริงๆครับ
แหมขุนสยามก็พยายามที่จะบดเบียดมากขึ้นแล้วครับมหาสมุทรนี่มาวางเกมตั้งรับมีในเรื่องของความชัดเจนของอาวุธนี่ครับ แข้งขวาสาดเข้าไปสาดเข้าไปอีกทีครับแม่ไม่บังเลยดอกนี้ครับโดนเต็มๆเอาครับขุนสยามโดนเข้าไปก็ต้องเสี่ยงครับเดินบุกเข้าไปเอาแล้วครับ
แดงหรือน้ำเงินครับ
ชิงดำเลยนะครับสถานการณ์ยกนี้ ยกที่ผ่านมาในช่วงต้นยกมหาสมุทรนั้นตั้งรับแล้วออกแข้งได้สวยๆนะครับ แต่ปลายยกขุนสยามก็เดินทำได้ดีนะครับมาดูกันนะครับว่า3 นาทีสุดท้ายนี่ ใครจะเบียดใครจะแซงก็ต้องดูกันแล้วครับ
ครับถือว่าเป็น3นาทีสำคัญของทั้งคู่เลยครับ ขุนสยามเลือกที่จะขยับเกมเดินก่อนนี่ฮะมหาสมุทรมาตั้งรับแล้วกลับทำได้ดีครับเพราะว่าแข้งขวาได้ออกได้ชัดเจน ดูครับตั้งใจออกมาโยกเลยครับ ไม่เข้าแล้วครับเนี่ยฮะเก่งขวาไว้หาจังหวะนี่ครับหัวขวาอีกแล้ว
โอ้โห พยายามจะเตะให้สูงครับใกล้ๆเดี๋ยวดูครับจังหวะทีต่อทีจังหวะจบจังหวะจากเกมนี้3 นาทีนี้ใครมาดีนี่มีโอกาสได้ชูมือเลย
โอ้โหเรียกว่ามาตั้งรับวงนอกนี่ออกแข้งขวาได้สวยๆนะครับมหาสมุทรเอาเริ่มจัดเดินนะครับดูว่าทำได้ต่อเนื่องด้วยนะครับในช่วงต้นยกโอ้โห ยกนี้นี่ออกมาสาดแข้งสวยๆเอาขุนสยามทีมงานก็บอกให้เดินเบียดเข้าไปแทงเข้าไปมาดูวงในตีได้หรือไม่ได้ มหาสมุทรออกแข้งแล้วก็ตั้งขาเอาไว้ครับ
โอ้ขวาของมหาสมุทรเนี่ยยัดไปหลายทีแล้วนะครับ โอ้ขุนสยามตอนนี้ต้องพยายามเอาคืน ขยับเกมเข้าไปครับมหาสมุทรแม่มีติดดิสเบรกเอาไว้ครับ ดูแล้วก็ ค่อยๆขยับเข้ามาบ้างครับมหาสมุทรหลังจากที่หวดแข้งสวยๆนี่ครับแม่ขวามาอีกแล้ว
โอ้โห เตะขวาได้แต่ก็โดนแทงคืนต่างคนต่างมั่นใจครับเกมตอนนี้นี่ต่างคนต่างระมัดระวังครับอาจจะมีสักนิดนึงที่อยากจะเอาขอชุดสุดท้ายครับเอามหาสมุทรพยายามจะเอาชุดสุดท้ายครับขุนสยามเองนี่มั่นใจครับตีกันเชียงวนไปแล้วครับบังลี
โอ้โหแต่ไปตั้งรับเยอะมาโดนเขี่ยล้มลูกนี้นะเอามาดูกันนะครับเบียดเข้าไปเอาต่างฝ่ายต่างมั่นใจแล้วครับมาถึงตอนนี้ ใกล้เคียงกันจริงๆแล้วครับ
โอ้นี่ครับแม่เบียดกันสุดๆเลยนะครับ ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่บีบหัวใจจริงๆครับเอาแล้วครับแม่ขวาอีกทีหนึ่งถือว่าได้คนละทีครับแต่ว่าดอกสุดท้ายนี่มหาสมุทรดูจะได้เนื้อได้หนังกว่าครับเอาครับ โอ้จะเป็นจุดไคลแม็กซ์เป็น เรียกได้ว่าเป็นจุดที่ชี้เป็นชี้ชะตาของทั้งคู่เลยหรือเปล่า
แล้วก็ออกมามั่นใจด้วยกันทั้งคู่นะครับมาถึงตอนนี้กรรมการดอนชัยก็ บอกทั้งคู่นะครับเอากันอีกหน่อยนะครับขุนสยามค่อยๆขยับเข้าไปมหาสมุทรดูมั่นอกมั่นใจแล้วนะครับชกในเกมตั้งรับ คอยบังคอยโต้นะครับไม่ปะทะด้วยดูนะครับว่าอีกครึ่งนาทีเศษๆนะครับของคู่เอกนำรายการนะครับยกสุดท้ายแล้วครับ
โอ้เอาครับแม่ขุนสยาม จะเอาอีกสักทีไหมครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมหาสมุทรดูจะพอใจในแข้งดอกสุดท้ายนั้นมากๆเลยครับ นี่ฮะเอาแล้วครับแม่ ยังเตะได้ไม่เต็มแข้งเท่าไหร่แต่ว่าก็ดูมั่นใจครับ ทั้งคู่นี่ออกมาเต้นกันแล้วครับ มาเดาสถานการณ์กันครับว่าจะจบแบบไหน เอาละครับดูมหาสมุทรครับไม่อยากจะเข้าครับส่วน ทางด้านขุนสยามนี่ก็นี่ฮะอยากจะขออีกสักทีครับให้มันมั่นใจครับนี่ฮะโอ้วงในแม่พยายามจะเขย่าแล้วตีครับโอ้โห เอาละครับช่วงสุดท้ายจริงแล้วเอาครับหมดยกสุดท้าย เดี๋ยวมาลุ้นแต้มกันครับว่าจะออกแบบไหนครับคู่นี้ โอ้ลุ้นกันแบบสุดๆจริงๆครับ เอาครับกรรมการ รับใบคะแนนครับ ใบท่านที่2